สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าเวทรักษาที่ไหนเขาใช้กันแบบนี้สำหรับอนิเมะเรื่องนี้ก็สามารถชมแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่แอป Bilibili และ YouTube Milk Thailand เลยนะครับผมต้องขอบอกเพื่อนๆเอาไว้ก่อนเลยนะครับว่าช่วงนี้ผมติดงานมหาลัยเยอะมากผมจึงทำคลิปออกมาได้น้อยถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปออกมาบ่อยๆแล้วก็ทีๆเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยโอเคครับถ้าเกิดเพื่อนๆกดให้ผมแล้วเราพร้อมกันแล้วงั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่า
และตอนที่5เรื่องก็ได้เปิดมาที่อาณาจักรหลังจากตอนที่แล้วโรสจังเธอก็บอกว่าให้พระเอกนั้นมาฝึกกับผู้กล้าซึซึเนะหรือว่าอินุคามินั่นเองงั้นขอแนะนำคนในปาร์ตี้ให้รู้จักก่อนแล้วกันพี่ชายอัศวินหัวแดงเนี่ยชื่อว่าอาร์คนะเป็นผู้ที่เฝ้าประตูอาณาจักรส่วนคุณหนูนักเวทเนี่ยชื่อโคลินหลังจากที่พวกเขาแนะนำตัวฝากเนื้อฝากตัวอะไรกันเสร็จเนี่ยโรสจังเธอก็เข้ามาบอกว่าถึงอุซาโตะจะสามารถรักษาพิษบาดแผลหรืออะไรต่างๆได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไร้เทียมทานถ้าเกิดตายขึ้นมาก็จะตายจริงๆไม่สามารถรักษาหรือว่าฟื้นกลับมาได้อย่ามั่นใจในเวทรักษามากเกินไปล่ะอินุคามิจังเธอก็บอกว่าเข้าใจแล้วค่ะแล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ออกเดินทางกันเลยและภาพก็ได้ตัดไปที่รุ่นพี่คิซึกิคุณหนูองค์หญิงเนี่ยก็เข้ามานะแต่ข่าวว่าไปฝึกพิเศษมาไม่ใช่เหรอคะต้องพักผ่อนนะเนี่ยจะทำแบบนี้ไม่ได้นะจะออกมาฝึกแบบนี้ไม่ได้รุ่นพี่คิซึกิก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกผมมาแข็งแรงดีแล้ว อีงั้นก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะอี น่ารักแก้มแดงนะเธอเขินแล้วเธอก็วิ่งไปเลยแบบว่าวิ่งไปเลยนะเขินรุ่นพี่คิซึกิน่าจะชอบแหละน่าจะแบบว่าเขินมากๆหลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่พวกพระเอกที่ที่พวกเขากำลังจะไปเนี่ยก็คือป่าความมืดแห่งลิงเกอร์นะเป็นที่ที่พระเอกนั้นเจอกับบูกิตลี่หรือว่าบูลูลินนั่นเองแต่ว่ารุ่นพี่นุคามิจังเนี่ยเธอก็ทนความน่ารักของบูลูลินไม่ไหวนะก็ได้เข้ามาขอจับอีกแล้วขอจับหน่อยได้ไหม เฮ้ยน่ารักจริงๆเลยตอนหลับเนี่ยยิ่งน่ารักเลยตอนนี้แหละตอนที่กำลังหลับอยู่เป็นโอกาสที่ดีแล้วงั้นฉันขอจับหน่อยนะพระเอกก็ไม่ยอมให้จับนะก็ตีมือเปียะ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 ตีไปประมาณ 5-6 ทีเลยอีออกไปนะอย่ามายุ่งกับหมีของฉันออกไป แล้วบูลูลินก็ตื่นนะแต่ว่าพระเอกก็บอกว่าให้เดินเองบ้างให้ใช้ตีนของตัวเองนั้นเดินเองบ้างรุ่นพี่นุคามิจังที่เธอยังไม่ยอมแพ้เนี่ยก็บอกว่าให้ขึ้นมาบนหลังเธอได้เลยแต่พอแบกไปเท่านั้นแหละก็ปรากฏว่าแบกไม่ไหวนะไอ้เหี้ยหนักไอ้สัส ล้มลงมาเลยล้มลงมาแล้วก็เป็นลมเลยตัวมันหนักขนาดนั้นเลยเชียวปุกปุยน่ารักหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางกันต่อแต่ว่าทันใดนั้นระหว่างทางเนี่ยคาถาเวทของนักเวทสาวเนี่ยก็ได้เรืองแสงขึ้นมาบ่งบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีคนอยู่ใกล้ๆนะมีการตอบสนองขึ้นและดูเหมือนว่าก็จะเป็นอย่างที่คิดจริงๆก็ได้มีโจรแก๊งหนึ่งเนี่ยเยอะมากมีประชากรอยู่ประมาณ 6-7 คนเลยเข้ามาเตรียมที่จะเอาของมีค่าไปแก๊งผู้กล้าเนี่ยก็ได้เข้าไปเผชิญหน้ากับแก๊งโจรเลยนะเข้าไปตะลุมบอลกันเลยอินุคามิจังเนี่ยเธอก็ยิงเวทสายฟ้ายิงเข้าไปดังโป้งปังโป้งปัง สมแล้วที่เป็นเทพเจ้าทอ สุดยอดจริงๆเลยนะพลังสายฟ้านี่สุดยอดมากสามารถทำลายแก๊งโจรได้แบบสิ้นซากยิงเข้าไปเนี่ย 3-4 ตัวก็ stun หมดเลย stun หมดทุกตัวเลยแต่ว่าระหว่างที่พวกเขากำลังเข้าห้ามหันเข้าต่อสู้กันอยู่นั้นคาถาเวทของนักเวทสาวเนี่ยก็ได้เรืองแสงขึ้นมาอีกแล้วปรากฏว่าครั้งนี้ก็จะเป็นพวกหมูป่าสีแดงนะหมูป่าแดงแรง3เท่าหมูป่าซิ่งทางฝั่งกลุ่มของผู้กล้าเนี่ยก็เปลี่ยนทิศทางไปต่อสู้กับเจ้าพวกหมูป่าเลยแต่ว่ารุ่นพี่นุคามิจังเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะพลาดท่าแล้วหมูป่าตัวหนึ่งเนี่ยกำลังจะเข้ามาขวิดเธอนะแต่ว่าพระเอกเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยได้ทันเวลาพอดีไอ้เจ้าหมูป่าตัวนั้นเนี่ยมันก็เลยได้ขวิดทั้งสองปิวออกไปเลยดูเหมือนว่าทั้งสองคนเนี่ยก็จะปิวมาที่น้ำตกนะมันเป็นน้ำตกที่พระเอกนั้นใช้หนีบูกิตลี่เมื่อตอนที่3และกระแสน้ำเนี่ยก็จะพัดพวกเขาตกน้ำตกลงไปเลยพอขึ้นฝั่งมาได้เนี่ยพระเอกมันก็สลบนะรุ่นพี่นุคามิจังเธอก็ประคองร่างพระเอกเอาไว้พอพระเอกมันตื่นเนี่ยมันก็ได้ใช้เวทรักษาฮิวแผลนุคามิจัง
พอรักษาแผลกายแผลใจเสร็จแล้วเนี่ยพระเอกมันก็ได้มองเห็นถ้ำนะมันถามอินุคามิจังว่าไปพักในถ้ำกันไหมอินุคามิจังเธอก็บอกว่าได้สิตัวเองแต่ว่าขอไปเปลี่ยนผ้าหน่อยได้ไหมไปเปลี่ยนชุดหน่อย แล้วก็เดินไปที่หลังต้นไม้นะแต่ก็ไม่ได้เห็นเธอเปลี่ยนชุดนะเหี้ยภาพตัดโอ้เหี้ยภาพก็ได้ตัดไปที่ตอนที่เธอหาปลาหาอาหารนะเธอก็ได้ใช้เวทมนต์สายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ของเธอเนี่ยช็อตลงไปในน้ำปรากฏว่าปลาเนี่ยจะโดนช็อตขึ้นมาแล้วก็ตายโหงตายห่ากันหมดเลยก็ได้อาหารฟรีไปหนึ่งมื้อสำหรับวันนี้หลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็เข้าถ้ำกัน2 ต่อ 2พวกเขาก็ได้มาทำอาหารการกินอะไรกันย่างปงย่างปลาจุดไฟไอ้พระเอกเนี่ยมันก็ถอดเสื้อนะโชว์กายเนื้อโชว์ซิกแพคปรากฏว่าเธอเนี่ยจะเขินแก้มแดงเลยนะ ชอบกล้ามเนื้อมากๆเลยเธอเนี่ยเห็นกล้ามเนื้อแล้วเธอจะแก้มแดงตลอดเลยนะผู้หญิงคนนี้เนี่ยแต่ว่าในทันใดนั้นเองก็ได้มีสัตว์ปีศาจชื่อว่าเวนอมมังกี้เป็นพวกลิงที่อาศัยอยู่ในถ้ำนะแล้วมันก็มีพิษด้วยตรงเขี้ยวเนี่ยอินุคามิจังที่เธอไม่รู้อะไรเนี่ยเธอก็ได้ไปเล่นกับมันเลยนะปรากฏว่าก็โดนมันกัดไปทีนึงแค่นั้นแหละก็สลบเงือกไปเลยและภาพก็ตัดไปหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยรุ่นพี่อินุคามิจังเธอก็ได้ตื่นขึ้นมาก็เป็นเวลาค่ำคืนฟ้ามืดยามรัตติกาลพวกเขาสองคนก็เลยได้ตั้งเวรเฝ้าระวังกันเลยนะรุ่นพี่อินุคามิจังเนี่ยเธอก็จะเฝ้าก่อนคนแรกระหว่างที่พระเอกนอนเล่นคิดอะไรเรื่อยเปื่อยอยู่เนี่ยรุ่นพี่อินุคามิจังเธอก็ได้พูดขึ้นมาเลยนะว่าตั้งแต่นายโดนอัญเชิญมาที่นี่เนี่ยนายอยากจะกลับบ้านบ้างไหมสำหรับตัวฉันแล้วฉันไม่อยากกลับบ้านไม่อยากกลับไปโลกเดิมเลยเพราะว่าอยู่ที่นี่เนี่ยไม่มีอะไรพันธนาการฉันฉันสามารถเป็นอิสระได้ตลอดเวลาไอ้พระเอกอุซาโตะของเราเนี่ยมันก็เลยได้ตอบไปว่าผมเองก็คิดเหมือนรุ่นพี่นะเพราะตั้งแต่มาที่นี่ผมคิดได้แค่ว่าผมจะถ่วงแข้งถ่วงขาพวกรุ่นพี่เปล่าๆแต่ว่าพอมาอยู่ในฐานะหน่วยกู้ชีพแล้วก็เลยเตรียมตัวเตรียมใจปกป้องรุ่นพี่ทั้งสองเอาไว้ให้ดีที่สุดตั้งแต่รุ่นพี่โนคามิมาอยู่ที่นี่เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีความเป็นมนุษย์ขึ้นมากเลยนะเพราะว่าอยู่ที่โลกเดิมเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนดอกฟ้ากับหมาวัดยังไงไม่รู้หลังจากที่พวกเขาพูดกันจบเนี่ยภาพก็ได้ตัดไปที่ตอนเช้า เช้ามาพวกเขาสองคนก็ได้ออกเดินทางเพื่อที่จะตามหาทางกลับอาณาจักร แต่ว่าในทันใดนั้นเองก็มีเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ในพุ่มไม้ ปรากฏว่าเงาตะคุ่มตะคุ่มนั้นเนี่ยก็จะเป็นน้องหมีหมีกิลลี่บูลูลินยื่นหน้าออกมาน่ารักจริงๆเลยนะ พี่ชายสวินอาร์คของเราเนี่ยก็บอกว่าเหนื่อยแทบตายเฮียตามหาพวกมึงเนี่ยไอสัตว์ดูสภาพโคตรหอบเลยนะ น่าจะเหนื่อยจริงๆ หลังจากนั้นไม่นานหลังจากที่พวกเขาพักเหนื่อยพักหอบกันเสร็จแล้วเนี่ย น้องหมีกิลลี่บูลูลินนะ ก็ได้นำทางไปในที่ที่พ่อแม่ของมันตาย หรือว่าบ้านเก่าของมันนั่นเอง แต่ว่าน้องก็มาอำลาสถานที่เก่าๆ น้องก็มาดมนะฟุตฟิตฟุตฟิตน้องก็ทำใจได้แล้วจะเดินทางไปกับพระเอกต่อ แต่ว่าพระเอกก็สงสารน้องมากๆเลยนะ รุ่นพี่นุคามิจังเธอเลยยื่นมือเข้ามา งั้นนุสโตะคุงเราก็กลับกันเถอะ หลังจากนั้นภาพก็ได้จบลง เอาละครับเพื่อนๆทุกคน สนุกกันไหมครับสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ และถ้าเพื่อนๆสนุกเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะว่ามันสนุกแค่ไหน ก่อนจากกันผมอยากให้เพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ ถ้าเกิดตอนใหม่ๆมาเดี๋ยวผมจะรีบเอามาสปอยเลยสำหรับวันนี้กับผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน
บายบายครับผม